โอเคฮะก็สำหรับคลิปนี้นะผมก็มี Faithful หนึ่งร้อยยี่สิบแปดคูณหนึ่งร้อยยี่สิบแปด จะมาแนะนำฮะก็เดี๋ยวจะเป็นยังไงนั้นเดี๋ยวเราก็ไปรับชมคลิปกันเลยดีกว่าฮะ โอเคฮะก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะผมวันนี้ก็อยู่ผมในเกม Minecraft กันอีกเช่นเคยฮะก็สำหรับคลิปนี้ฮะผมก็มี Faithful ฮะจะมาแนะนำท่านผู้ชมกันอีกแล้วฮะซึ่งก่อนหน้านี้ฮะเราก็ได้ทำคลิปฮะรีวิวแล้วก็แจกในส่วนของ Faithful สามสิบสอง กับ หกสิบสี่ ไปใช่ไหมฮะก็สำหรับคลิปนี้ฮะผมก็จะมาแจกในส่วนของ Faithful หนึ่งร้อยยี่สิบแปด นั่นเองฮะก็แน่นอนฮะว่าหนึ่งร้อยยี่สิบแปดนะฮะมันก็จะชัดกว่า หกสิบสี่ ขึ้นมาอีกระดับหนึ่งเลยฮะก็ฮะเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของหนึ่งร้อยยี่สิบแปดกันดีกว่าฮะว่าจะภาพจะเป็นยังไงบ้างฮะก็เนี่ยฮะท่านผู้ชมลองสังเกตดูฮะว่าพวกเอ่อลายต้นไม้อะไรแบบนี้นะมันก็จะดูแบบเนียนขึ้นมานั่นเองฮะคือมันไม่ได้ชัดนะท่านผู้ชมผมรู้สึกว่ามันน่าจะเนียนขึ้นมาเลยฮะนี่ฮะพวกใบไม้อะไรแบบนี้ฮะก็แน่นอนว่ามันก็จะคมมากกว่าเดิมนั่นเองฮะพวก jungle นะท่านผู้ชมลองดูฮะก็สังเกตดูนะฮะว่ามันก็จะไม่มี bug แบบเมื่อก่อนแล้วฮะคือแบบไอ้พวกหกสิบสี่ สามสิบสองอะไรแบบนี้มันก็จะแบบมีแบบพวกเอ่อดำๆนั่นเองฮะเป็นรูเป็นรูอะไรแบบนี้ฮะแต่ท่านผู้ชมลองสังเกตดูนะคือแบบมันไม่ได้แบบเป็นรูเป็นโพรงอะไรแบบเหมือนพวกต้นอื่นๆเลยนะท่านผู้ชมเนี่ยฮะคือต้นอื่นมันยังแบบจะดูแบบเป็นโพรงใสๆอะไรแบบนี้ฮะแต่อันนี้คือเหมือนมันจะเนียนติดไปเลยฮะก็จะไม่มีไอ้ดำๆแบบเมื่อก่อนแล้วนั่นเองฮะ ก็ถ้าเกิดใครสงสัยก็ย้อนกลับไปดูได้นะพวกหกสิบสี่ สามสิบสองฮะคลิปเก่าๆผมฮะแล้วก็มาแวะดูในส่วนของตรงนี้นิดนึงฮะท่านผู้ชมคือมันจะไอ้ต้นแครอทน่ะผมรู้สึกว่าไม่รู้สึกอะ <laughs> แต่ผมมองว่ามันน่าจะแบบน่าจะบั๊กนะท่านผู้ชมคือมันไม่ได้เปลี่ยนไปอะไรจากแบบต้นปกติเลยฮะเนี่ยฮะไอ้ต้นอื่นมันยังดูแบบเป็นใบเนี่ยฮะ นี่มันยังดูแบบเป็นใบเป็นใบอะไรแบบนี้แต่ว่าอันนี้คือแบบมันเป็นแบบสี่เหลี่ยมสี่เหลี่ยมเหมือนไอ้ปกติเลยอะไม่ได้เปลี่ยนไปนั่นแหละฮะก็น่าจะเป็นทั้งต้นแครอทเลยนะแต่ต้นอื่นคือก็ไม่มีปัญหาอะไรฮะคือ เนี่ยฮะก็ยังปกติฮะเป็นใบเป็นอะไรเปลี่ยนให้เราด้วยแล้วก็ไอ้ต้นข้าวเนี่ย <laughs> คือมันคมขึ้นจริงๆนะท่านผู้ชม <laughs> คือไอ้สามสิบสองคูณสิบสี่อะไรผมว่ามันคมมันอะไรแบบนี้แล้วนะแต่ไอ้ เนี่ยฮะร้อยยี่สิบแปดคือมันแบบคมเกินเลย ก็จะประมาณนี้ฮะเดี๋ยวผมขออนุญาตเปลี่ยน map ไปเป็น map อื่นดีกว่านะท่านผู้ชมคือ map นี้มันยังดูไม่ค่อยมีอะไรให้เรารีวิวมากฮะเดี๋ยวเราไปดูอีก map หนึ่งดีกว่าฮะ โอเคฮะตอนนี้ผมก็ได้เปลี่ยนมาอีก map หนึ่งแล้วนั่นเองฮะก็ เนี่ยฮะ <laughs> map นี้มันก็น่าจะมีอะไรให้เราแบบดูเยอะมากกว่าเมื่อกี้นะคือเนี่ยฮะอย่างเมื่อกี้มันไม่มี item frame อะไรแบบนี้ไงเนี่ยฮะอันนี้คือเราสามารถดูพวกอาหารพวก item อะไรแบบนี้ได้เนี่ยฮะท่านผู้ชม นี่ครับพวกอาหารพวกอะไรแบบนี้คือมันก็แบบดูเนียนไปเลยนะคือแบบดูคมมากกว่าเดิมเยอะมากฮะ <laughs> เยอะมากจริงๆฮะ โอเคเดี๋ยวเราไปดูทางข้างหน้าก่อนอันนี้มีอะไรบ้าง อ๋อนี่ฮะอันนี้คือใน Nether ฮะ Netherrack นี่ฮะก็แบบดูแบบกลมๆเป็นลูกเป็นลูกนี่ฮะ Nether Quartz ฮะมันดูแบบเหมือนเป็นกระดูกเป็นกระดูกข้างในเลย <laughs> ฮะอันนี้ glowstone อ่านี่ฮะ glowstone นี่ฮะเปลี่ยนให้เราด้วยฮะดูคมดูอะไรคือแบบเหมือนถ้าจะไม่ผิดเหมือนไอ้สามสิบสองมั้งคือแบบ glowstone คือมันไม่ได้เปลี่ยนให้เราฮะคือมันเป็นบล็อกแบบเดิมเลยฮะนี่ฮะ Netherite นี่ก็ต้นไม้อะไรปกติเนี่ยแหละฮะ ไม่น่ามีอะไรมากปลาเป็นไงบ้างปลาน่าจะปกติแหละฮะไม่น่าจะเปลี่ยนอะไรให้เราเพิ่มพวกปะการังด้วยนะเนี่ย น่าจะใช่ฮะน่าจะไม่ได้เปลี่ยน ไอใบบัวเปลี่ยนอยู่โอเค เหมือนจะแหลกๆนะ โอเคฮะอันนี้คือโซนโต๊ะ enchant ใช่ไหม ฮะก็จะประมาณนี้ไอหัวกะโหลกนี่ไม่น่าจะเปลี่ยนให้เรานะท่านผู้ชม ฮะ ผมดูดูละน่าจะไม่เปลี่ยนนะน่าจะปกติเลย ไอเทมอะไรเราน่าจะรีวิวไปแล้วเนาะเนี่ยฮะพวกอาวุธอะไรก็เนี่ยฮะดูคมขึ้นกว่าเดิม โอเคนี่ก็ในส่วนของแร่ฮะ อันนี้เหมือนจะไม่เปลี่ยนให้เราเลยนะท่านผู้ชมไอ้บล็อกทองแดงอ่ะไอ้ copper นั่นแหละฮะเหมือนจะไม่เปลี่ยนนะเนี่ยไม่เปลี่ยนเลยอันนี้พวกแร่ รถไฟ รถไฟข้างในมันเป็นอย่างนี้แหละผมเพิ่งผมเพิ่งรู้นะว่าข้างในรถไฟมันเป็นแบบนี้ <laughs> ฮะก็ดูชัดขึ้นกว่าเดิมฮะ พวกชุดเกราะเหมือนจะเปลี่ยนให้เราหมดนะท่านผู้ชมแต่ว่าไอเวอร์ชันหกสิบสี่หรือสามสิบสองอ่ะผมจำไม่ได้เหมือนไอพวกชุดเกราะโซ่มันจะไม่เปลี่ยนหรือเปล่าตอนนั้นถ้าจำไม่ผิดนี่ฮะ อ่านี่ฮะผมเองก็เพิ่งเห็นนะว่าไอ Faithful พวกชุดเกราะโซ่มันเป็นแบบนี้ <laughs> นี่ฮะมันดูแบบเป็นเส้นเฉียงๆอะฮะเส้นทะแยงโอเคนี่พวก อ่านะฮะขนแกะไอ้ขนแกะเอ้ยผมชอบแบบเดิมมากกว่าอันนี้ใช่ขนแกะปะ น่าจะขนแกะนะคือผมชอบแบบเดิมมากกว่า <laughs> ไอ้แบบเดิมมันดูแบบเป็นผ้าเป็นผ้าให้เราเลยอันนี้เหมือนจะมันจะเนียนไปเลยอะ ฮะเอ้ยพวกขนแกะผมชอบแบบเดิมมากกว่าจริงๆนะไอ้หกสิบสี่อะสามสิบสองอะไม้อันนี้ไม่เปลี่ยนนะท่านผู้ชม ใช่แหละฮะ ไอ้ไม้นี้มันไม่เปลี่ยน ผมก็ดูออกเหมือนกันนะเนี่ยไอ้บล็อกไหนเปลี่ยนไม่เปลี่ยนอันนี้บล็อกนี้ก็ไม่เปลี่ยน <laughs> แต่อันนี้เปลี่ยนให้อยู่ฮะอันนี้ก็ไม่เปลี่ยน ไอ้แตงโมเป็นไงบ้างแต่เอ้ยแตงโมตอนแรกคิดว่าจะไม่เปลี่ยนเปลี่ยนให้อยู่ <laughs> ฮะโอ้โหพวกบล็อกข้าวฮะ ดูละเอียดมาก ไอ้บล็อกสลามมาเปลี่ยนแต่น้ำผึ้งผมว่าน่าจะไอเนี้ยคือไม่เปลี่ยนเลย <laughs> โอเคฮะก็ประมาณนี้อันนี้ Nether Quartz เนี่ยฮะไอ้พวกพวกนี้คือเหมือนมันจะไม่เปลี่ยนให้เราเลยผมไม่แน่ใจว่ามันไม่รองรับพวกไอเทม หนึ่งจุดสิบแปด หรือว่ายังไง <laughs> คือรวมรวมคือดูแล้วเหมือนไอ้พวกบล็อกที่มันมาใหม่เหมือนจะยังไม่เปลี่ยนเลยนะท่านผู้ชมไอ้ใยแมงมุมนี่กลมๆให้เราแบบนี้เลยนะ โหไอหินนี่คือแบบละเอียดมาก แต่นี่ฮะท่านผู้ชมผมชอบมากเลยไอบล็อก prismarine อะเนี่ยฮะคือแบบมันแบบละเอียดมากอะคือมันแบบเป็นกลมๆแบบนี้ผมมองว่ามันคือสวยดีอะโหไอบล็อกนี้คือแบบละเอียดมากฮะท่านผู้ชมดูคมกว่าเดิมเยอะเลย <laughs> คือดูออกอะนี่ฮะลูกศรคือเป็นลูกศรแบบนี้เลยโอเคฮะนี่ฮะท่านผู้ชมพวกวงจร redstone อะไรก็จะประมาณนี้ฮะโอเค guardian จริงๆน่าจะเปลี่ยนให้เราอยู่แหละท่านผู้ชมผมก็รู้สึกว่ามันละเอียดขึ้นอยู่นะ <laughs> มั้ง ไม่แน่ใจเหมือนกันดูไม่ออกโอเคฮะในส่วนของโซนตรงนี้ก็จะเป็นพวก Entity ทั้งหมดเลยฮะไอลานี่ไม่เปลี่ยนเลย <laughs> มีแพนด้าส่วนใหญ่คือเหมือนจะไม่เปลี่ยนนะแต่ไอวัวเนี่ยเปลี่ยนหมูหมูเปลี่ยนให้อยู่หมูแบบดูละเอียดขึ้นอยู่ฮะผมขอไปดูพวก monster นิดนึงนี่ไอ creeper เปลี่ยนให้อยู่โอเคฮะก็จะประมาณนี้ฮะในส่วนของ Faithful หนึ่งร้อยยี่สิบแปดคูณหนึ่งร้อยยี่สิบแปดฮะเดี๋ยวเราไปรับชมในส่วนของวิธีการลงกันเลยดีกว่าฮะโอเคฮะก็ในส่วนของแอปที่เราจะใช้ในการลง Faithful ในวันนี้ผมก็จะใช้ RS File Explorer เหมือนเดิมฮะก็คลิกเข้าไปเลยฮะที่เก็บข้อมูลภายในฮะก็มาที่ดาวน์โหลดฮะโอเคฮะก็ไฟล์ตัวนี้ก็จะเป็นไฟล์ Faithful ที่เราดาวน์โหลดกันมาฮะก็คลิกค้างเลยฮะแล้วก็มาที่ตรงจุดสามจุดเพิ่มเติมฮะแล้วก็แตกไฟล์ไปที่ฮะแล้วก็กดตกลงเลยฮะนี่ฮะก็แตกไฟล์ก็ต้องรอกันสักครู่ฮะนี่ฮะก็สังเกตดูว่าว่าประมาณ หนึ่งพันสองร้อย กว่ารูปเลยนะฮะท่านผู้ชมแตกไฟล์ก็ไม่นานมากฮะอย่างเครื่องผมก็ประมาณหนึ่งนาทีฮะก็เสร็จแล้วฮะนี่ฮะพอเราแตกไฟล์เสร็จเราก็จะได้เป็นไฟล์ตัวนี้มาใช่ไหมฮะแล้วก็หลังจากนั้นก็กดค้างแล้วก็มาที่ปุ่มคัดลอกตรงนี้เลยฮะโอเคฮะแล้วก็กดปุ่ม back กลับที่โทรศัพท์ของเราฮะแล้วก็มาที่ไฟล์ Android ฮะ Data ฮะแล้วก็หาไฟล์ที่เป็นรูป Minecraft ฮะนี่ฮะไฟล์ Minecraft ของผมก็อยู่ตรงนี้ฮะคลิกเข้าไปเลยฮะไฟล์ฮะเกมฮะ คอม ดอท โมแจง ฮะโอเคฮะแล้วก็หลังจากนั้นก็ให้เราหาไฟล์ที่ชื่อ Resource Pack ฮะอย่างของผมก็จะอยู่ตรงนี้นะท่านผู้ชมคลิกเข้าไปเลยฮะแล้วก็กดวางเลยฮะไอขั้นตอนตรงนี้ฮะอาจจะใช้เวลาค่อนข้างนานนิดนึงฮะท่านผู้ชม อย่างเครื่องผมก็ผมคิดว่าน่าจะประมาณห้านาทีหรือเกือบสิบนาทีได้นะอันนี้ผมก็ไม่แน่ใจเดี๋ยวลองดูฮะท่านผู้ชมอย่างตอนนี้ของผมเวลาอยู่ที่ประมาณสี่ทุ่มสามสิบแปดนะเดี๋ยวเราลองดูฮะว่าพอเสร็จแล้วเราจะใช้เวลากันกี่นาทีฮะโอเคฮะตอนนี้ผมก็ได้คัดลอกมาที่ไฟล์ Resource Pack ของเราเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วฮะก็ตอนนี้ก็เวลาประมาณสี่ทุ่มสี่สิบสองฮะซึ่งเมื่อกี้ก่อนเราคัดลอกมาเอ่อสี่ทุ่มสามสิบแปดใช่ไหมฮะก็รวมๆแล้วก็เกือบเกือบห้านาทีฮะซึ่งอันนี้ยังไม่ได้เท่าไหร่นะท่านผู้ชมอันนี้คือถามว่าไฟล์มันใหญ่ไหมมันก็ไม่ใหญ่นะแต่ว่ามันที่มันคัดลอกมานานเพราะว่ามันเป็นที่รูปภาพนะฮะมันค่อนข้างเยอะฮะก็ประมาณ หนึ่งพันสองร้อย เลยใช่ไหมที่เราดูกันเมื่อสักครู่ฮะก็อันนี้ยังไม่เท่าไหร่นะคือไอไฟล์คือไอคลิปที่ผมสอนลงล่าสุดนะไอ Resource Pack Skin Zombie อ่ะอันนั้นยิ่ง สองพัน กว่ารูปเลยฮะท่านผู้ชม อันนั้นคือแบบเยอะมากฮะผมคัดลอกมาก็เกือบเกือบสิบนาทีได้ฮะน่าจะสิบนาทีเลยแหละ ฮะอันนี้ก็อยู่ที่เครื่องของท่านผู้ชมด้วยฮะใครเครื่องแรงก็อาจจะเร็วกว่านี้ฮะอย่างเครื่องผมก็สเปคก็กลางๆนะฮะไม่ได้แบบแรงอะไรมากฮะโอเคฮะก็ถือว่าเราคัดลอกมาเสร็จเรียบร้อยแล้วฮะก็เดี๋ยวเราเข้าเกมกันเลยดีกว่าฮะโอเคฮะก็หลังจากที่เราเข้าเกมกันมาแล้วฮะก็มาที่ setting เลยฮะ แล้วก็เลื่อนลงมาฮะตรง global resource นะฮะตรงนี้ฮะมาตรง my pack ฮะ นี่ฮะนี่ก็จะเป็น Faithful ที่เราลงฮะก็เนี่ยฮะเวอร์ชันหนึ่งร้อยยี่สิบแปดคูณหนึ่งร้อยยี่สิบแปดฮะก็กด activate ไปได้เลยฮะแล้วก็กดปุ่ม back กลับฮะ อ่านะฮะตอนนี้มันก็กำลังติดตั้ง Resource Pack ให้เราอยู่ฮะ ก็สังเกตดูนะฮะว่าตัวหนังสือมันก็จะเปลี่ยนไปแล้วฮะนี่ฮะท่านผู้ชมนี่ฮะตรง Play Setting ฮะท่านผู้ชมลองสังเกตดูฮะตัวหนังสือมันก็จะแบบดูชัดขึ้นฮะ นี่ฮะตัวหนังสือฮะเหมือนแบบอารมณ์เหมือนฟอนต์มันเปลี่ยนไปด้วยเลยนะ ฮะก็มันชัดขึ้นนั่นแหละฮะ โอเคฮะเดี๋ยวเราลองไปสร้างโลกตามปกติดูฮะโอเคฮะนี่ฮะท่านผู้ชมก็สังเกตดูฮะต้นมงต้นไม้ใบไม้อะไรแบบนี้ก็จะแบบดูชัดขึ้นแล้วฮะก็ถ้าถามว่าจริงๆมันใช่ Faithful แบบจริงๆไหมมันก็จะเรียกว่าเต็มปากว่าใช่ไหมมันก็ไม่ใช่หรอกนะฮะแต่ว่าฮะแต่ว่ามันก็ยังคงคล้ายๆกับ Faithful อยู่ฮะ นี่ฮะแล้วก็ความคมชัดมันก็อยู่ที่หนึ่งร้อยยี่สิบแปดคูณหนึ่งร้อยยี่สิบแปดอยู่ฮะนี่ฮะ ก็ถือว่าสวยนะท่านผู้ชมนี่ฮะต้นไม้ฮะเป็นใบไม้เป็นใบอะไรแบบนี้ให้เราแล้วก็ฮะที่สำคัญคือมันก็ไม่ได้กินสเปคอะไรขนาดนั้นด้วยฮะก็สามารถเล่นได้นะท่านผู้ชมโอเคฮะก็น่าจะประมาณนี้ฮะในส่วนของ Faithful หนึ่งร้อยยี่สิบแปดคูณหนึ่งร้อยยี่สิบแปดฮะโอเคฮะก็จบกันไปแล้วฮะสำหรับคลิปนี้ฮะก็ถ้าเกิดใครชอบก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กันด้วยฮะก็ขอบคุณที่รับชมคลิปกันจนจบนะฮะแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับบ๊ายบาย